ต้องขีดเส้นใต้ก่อนนะว่า เราไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่เป็นฝ่ายค้าน เรากลับบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งสมบูรณ์แบบและอย่างอิสระด้วย เขาเห็นใจเขานะเขาเป็นฝ่ายค้านที่แบบทำงานลำบากจะทุบก็ไม่ได้เพราะตัวเองคลอดออกมา ลูกตัวเองอะ จะตีเยอะก็ไม่ได้ ก็ต้องประคับประคองให้มันโตสักนิดหนึ่ง ค่อยค่อยเคาะกระบาลมันทีหลัง4 เดือนค่อยเคาะมันอย่างเงี้ยนะครับมันอันนี้คือภาพมันจะภาพจริงมันเป็นอย่างนั้น เมื่อพรรคประชาชนเอง ประกาศสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยโหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้าน ต้องปฏิบัติตาม ข้อตกลงร่วมก็คือบันทึก MOA นั้น มันก็คือทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตาม MOA ฝ่ายค้านที่เซ็นมีพรรคเดียว ลงนามเนี้ยพรรคประชาชนพรรคอื่นไม่เกี่ยวเลยโดยเฉพาะเพื่อไทยเราเนี่ยเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับใช่หลักการนี้ เราไม่เห็นด้วยเราคัดค้าน เมื่อเราคัดค้านแล้วเนี่ย ถ้าเราจะทำงานนะหน้าที่ในฝ่ายค้าน ต้องขีดเส้นใต้ก่อนนะว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่เป็นฝ่ายค้าน เรากลับบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งสมบูรณ์แบบและอย่างอิสระด้วย ไม่ถูกครอบถูกงำ ถูกบังคับด้วยมติใดๆ ที่เราไม่เห็นด้วย ถ้าเราไปเป็นกรรมการร่วม ถ้ามีมติอะไรออกมาเนี่ย มันก็ต้องปฏิบัติตามมติ ของกรรมการประสานงานร่วมพรรคการเมืองฝ่ายค้านนี้ซึ่งถูกนำโดยพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นเขามีมติออกไปที่จะไปสนับสนุนรัฐบาลตามที่เขาทำ MOA ไว้เนี่ยเราเอง คัดค้านมาตลอดถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราทำงานไม่สะดวกใจล่ะใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นที่มาว่า ทำไมเราไม่ร่วมเป็นกรรมการนะแต่ร่วมเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณ ต้องอุ้มรัฐบาลให้ทำงานต่อไปให้ได้เพราะฉะนั้นมันก็มีความกังวลใจนะครับความไม่สบายใจถ้าเกิดเราไปพูดคุยอะไรในประเด็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเนี่ย มันจะเป็นประเด็นที่จะเป็นฝ่ายค้าน โดยรวมทั้งหมดหรือไม่ ไม่ได้กล่าวหานะไม่ถึงกับว่าระหวาดระแวงอะไรหรอก แต่มันไม่สนิทใจมันลำบากใจอ่ะ เราจะพูดกันประเด็นนี้นะ มันจะเป็นการพูดเฉพาะฝ่ายค้านหรือเปล่า ไม่สบายใจแต่ไม่ได้หวาดระแวงอะไรนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยผลลบมันอยู่ที่เขา ผลลบมันอยู่ที่เขา เขาเองก็ต้องระมัดระวังมากนะ เขาเห็นใจเขานะเขาเป็นฝ่ายค้านที่แบบทำงานลำบากจะทุบก็ไม่ได้เพราะตัวเองคลอดออกมา ลูกตัวเองอะ จะตีเยอะก็ไม่ได้ ก็ต้องประคับประคองให้มันโตสักนิดหนึ่ง ค่อยค่อยเคาะกระบาลมันทีหลัง 4 เดือนค่อยเคาะมันอย่างเงี้ยนะครับมันอันนี้คือภาพมันจะภาพจริงมันเป็นอย่างนั้น ข้อที่จริงประการที่2เนี่ย ตั้งแต่เราถูก เปลี่ยนมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับแล้วมีรัฐบาลเกิดขึ้นถึงแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบยังไม่ถวายสัตย์นะครับช่วงนี้ ไม่มีกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน เราทำงานด้วยกันอย่างดียิ่งผ่านกฎหมายทุกสัปดาห์เมื่อมีระเบียบวาระอยู่ในมีเรื่องอยู่ในระเบียบวาระแล้วเนี่ย เขาบังคับให้พิจารณาไปตามระเบียบวาระ นะครับ ถ้าจะมีการเลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ต้องเสนอในที่ประชุม เว้นแต่เรื่องกฎหมาย ต้องเสนออย่างน้อย1 วัน เสนอเปลี่ยนครั้งนี้ต้องไปพิจารณาครั้งต่อไปเพราะจะให้สมาชิกได้ไปเตรียมตัว ฉะนั้นกลไกการทำงานอย่างนี้เนี่ยมันเลยทำให้เราสามารถทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยมติ และเรื่องที่3เนี่ยส่วนใหญ่การทำงานลักษณะนี้เราจะปรึกษาหารือกันนอกรอบเป็นประจำอยู่แล้ว เช่น พรรคประชาชนเขาต้องการเลื่อนระเบียบวาระนี้ขึ้นมาพิจารณาก่อนเขาก็มาคุยกับเราถ้าเราเห็นดีด้วยเราก็สนับสนุน เราเห็นค้านบอกเอาเรื่องนี้ก่อนเราก็คัดค้าน เพราะฉะนั้นกลไกการทำงานเนี่ยมันเป็นไปตามสภาพ ตามข้อบังคับอยู่แล้วเรื่องที่2กรณีที่จะยื่น อภิปรายนะครับเช่นอภิปรายไม่วางใจ การกำหนดพื้นที่กำหนดสัดส่วนกำหนดเวลากำหนดบุคคลเนี่ย จริงอยู่ครับ เดิมในขณะที่พี่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเราก็มาคุยกันเรามีเวลามาทั้งหมด20 ชั่วโมงนะตามสัดส่วนพรรคนี้ได้กี่ชั่วโมงยังว่าไป แล้วก็ให้ท่านไปจัดตัวมาเองอันนี้คือเป็นมติโดยรวมจะเป็นอย่างนี้พอไม่มีกรรมการหรือเราไม่ร่วมเป็นกรรมการลักษณะ การทำงานโครงสร้างแบบนี้เกิดขึ้นไหม ต้องตอบว่าเกิดขึ้น ไม่ได้แตกต่างเลยเพราะอะไรครับเหตุผลสำคัญที่หนึ่งเนี่ย เราเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราเป็นพรรคการเมืองที่สามารถทำงานหน้าที่ในฝ่ายค้านได้อย่างสมบูรณ์แบบในการยื่นยติในการตรวจสอบเพราะเรามีสสเกิน100การตรวจสอบที่เข้มที่สุดคืออภิปรายไม่ไว้วางใจต้องใช้เสียง1 ใน 5เข้าชื่อก่อนถึงจะเปิดได้เราพอ อันนี้คือขั้นเริ่มต้นมันพอแล้วแต่เพียงแต่ว่าการจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้สมบูรณ์แบบเช่น อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วได้เสียงเกินกึ่งไหม ถึงจะไม่ไว้วางใจเขาได้เนี่ยอันนี้ก็คุยเป็นฝ่ายค้านภาพรวมซึ่งเราก็คุยกันอยู่แล้ว พรรคประชาชนจะเห็นชอบกับเราหรือไม่เนี่ยเขาก็บอกว่าขึ้นกับ ข้อกล่าวหา ขึ้นกับหลักฐานขึ้นกับข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่คุณกล่าวหา ถ้าพิสูจน์ได้ นะครับชัดเจนเลยเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นครับเขาก็ลงตามมติตามเรา ถ้าเขาไม่ลงผลกระทบเกิดกับเขานะอุ้มรัฐบาลซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้อุ้มเขาพร้อมจะตรวจสอบด้วยมันก็เลยไม่มีข้อจำกัด มันสามารถทำได้ครับ ถ้าเราไปเป็น กรรมการในวิปร่วม ฝ่ายค้านเราเป็นหนึ่งในวิปร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเรื่องพวกนี้ต้องเข้าไปพูดคุยกัน แล้วมีมติออกมาว่าจะยื่นหรือไม่ยื่น แม้ว่าเรามีเสียงเกินร้อยเนี่ยเราพร้อมยื่นเต็มที่เกิดมติวิปบอกว่ายังไม่ให้ยื่นนะถ้าเรายื่นก็คือแหกมติวิปทำได้คือแหกมติวิป มันก็ไม่เหมาะคือเราไม่เคารพเสียงข้างมากอะซึ่งเรากำลังพยายามต่อสู้ว่าคุณ กำลังทำผิดหลักการไม่เคารพเสียงข้างมากแต่เราไปทำซะเองไงครับมันก็เลยทำให้เราวางตัวลำบากเพราะฉะนั้นการออกมาอยู่เป็นอิสระเนี่ยและพร้อมทำงานกับร่วมกับเขาได้ตลอดเวลาเนี่ย กับทุกฝ่ายนะไม่ใช่เพราะ พรรคประชาชนนะเพราะฝ่ายค้านมันมีหลายพรรคเราพร้อมจะจับมือกับ ทุกพรรคที่เป็นฝ่ายค้าน ขับเคลื่อนผลักดันในเรื่องสำคัญ เช่นแก้รัฐธรรมนูญ อภิปรายไม่ไว้วางใจยื่นตรวจสอบทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราพร้อมเต็มที่อย่างนี้เนี่ยอันนี้มันง่ายกว่าอีก มันเป็นอิสระมากกว่าอีก